โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV CHANNEL นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleash Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมนะผมก็ได้ทำการสุ่มกาชาใหม่กับตัวละครใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะกับคุณหนูซินวี่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผลสรุปเลยนะครับผมนะก็ไม่บอกหรอกนะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะครับผมนะแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมนะว่าตอนนี้ผมได้ตัวละครใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับคุณหนูซินวี่ตัวละครตัวใหม่ในกาชานั่นเองเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูในคลิปนั้นนะครับผมนะเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เนาะไปดูกันได้เลยนะครับผมนะผมสุ่มไปทั้งหมด2 ID เลยเนาะสำหรับกาชาของคุณหนูซินวี่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับผมนะผมก็ได้ทำการไป limit break ไปปั้นตัวละครขึ้นมานะครับผมนะจนในวันนี้นะครับผมนะผมจะมารีวิวตัวละครคุณหนูซินวี่กันนะครับผมนะมาเดี๋ยววันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับผมนะว่าความสามารถของคุณหนูซินวี่เนาะจะเก่งขนาดไหนนะครับผมนะแต่ย้ำก่อนว่าสำหรับคุณหนูซินวี่ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวละครคุณหนูซินวี่กันนะครับผมนะสำหรับคุณหนูซินวี่นะครับผมนะหลังจากที่ ก็คิดอยู่นานเนาะว่าจะปั้นเลเวลอะไรดีนะครับผมนะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมนะคือกาชาเราเนี่ยสุ่มมาก็เกลือมาตลอดนะครับผมนะตั้งแต่ตู้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมนะไม่ได้ตัวละครใหม่แม้แต่ตัวเดียวเลย วันนี้หมั่นไส้นะครับผมนะปั้นไปเลย120นะครับผมนะเนาะก็ตามนั้นนะครับผมนะคุณหนูซินวี่ตัวละครตัวนี้ผมปั้นขึ้นเลเวล120เลยนะครับผมนะแต่สำหรับใครที่แบบว่า อยากปั้นแบบว่าหินไม่ค่อยพอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปั้นถึงเลเวล105ก็พอนะครับผมนะเนาะเอาแค่เลเวล105ก็พอแล้วนะครับผมนะสำหรับคุณหนูซินวี่เนาะ มาสำหรับวันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกว่าผมปั้นไว้ที่เลเวล120เนาะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายกายภาพนะครับผมนะเป็นตัวละครธาตุมืดเนาะ Attack นะครับผมนะจะอยู่ที่ 9,300 นะครับผมนะแล้วก็ Critical เนาะจะอยู่ที่ 1,142 นะครับผมนะอันนี้ก็จัดว่าสูงอยู่เนาะสำหรับ Critical เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาวุธที่ผมสวมใส่ให้ในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้บวกคีนะไม่ได้บวกคีเนาะสำหรับ speed นะครับผมนะ347นะครับผมนะก็จัดว่าค่อนไปทางสูงเลยนะครับผมนะสำหรับ speed ของซินวี่เนาะ ประมาณนี้เนาะสำหรับของสวมใส่ในคลิปนี้ที่ผมสวมใส่ให้ซินวี่เนาะ สำหรับอาวุธนะครับผมนะก็จะเป็นอาวุธของซินวี่เลยนะครับผมนะไปแลกมาจากที่ Blacksmith นะครับผมนะสำหรับความสามารถของอาวุธเนาะก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack 15% ให้กับผู้สวมใส่นะแล้วก็จะเพิ่ม Defense หรือว่า Def 30% ให้กับผู้สวมใส่เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Attack อีก 9% ให้กับผู้สวมใส่เมื่อผู้สวมใส่ใช้ Skill A หรือ Skill Assault นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นดาบที่ดีนะครับผมนะเอาไป combo กับ Skill A ของซินวี่ได้นะครับผมนะสำหรับชุดนะครับผมนะก็ มีแค่ชุดนี้นะครับผมนะ อันนี้เป็นชุดของคุณหนูซิลิก้านะครับผมนะตัวละครครบรอบ 2 ปีครึ่งเนาะแต่เนื่องจากว่าผมไม่มีคุณหนูซิลิก้านะครับผมนะก็เลยเอามาใส่ให้ซินวี่แล้วกันเนาะสำหรับความสามารถของชุดเนาะก็คือจะเป็นการเพิ่ม HP 6%ให้กับผู้สวมใส่เท่านั้นนะครับผมนะสำหรับ Attack 8%เนี่ยซินวี่จะไม่ได้รับเนาะเพราะว่า มันไม่ใช่ซิลิก้านะครับผมนะเนาะตัวละครตัวนี้ไม่ได้ชื่อซิลิก้านะครับผมนะถ้าชื่อซิลิก้าก็จะได้รับ Attack 8%เนาะสำหรับแหวนนะครับผมนะก็แน่นอนเนาะเป็นแหวน damage นะครับผมนะเพิ่ม Attack 8%เมื่อเกจ Recollection Field ธาตุมืดเท่ากับ 3 หรือว่ามากกว่า 3 มันเองเนาะซึ่ง 4 ช่องผมก็ใส่ไปทั้งหมด 4 รูเลยนะครับผมนะเนาะ4ช่องใส่ไป 4 รูเลย Attack 8%เนาะโอเคตามนี้เนาะสำหรับของสวมใส่นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาเนาะสำหรับ skill นะครับผมนะของซินวี่นั่นเองเนาะสำหรับ Incarnate Skill นะครับผมนะ Quick Beat Fang นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะลดต้านทานธาตุมืดลง 20%เป็นเวลา1 turn นั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill ก็มีเท่านี้เลยนะครับผมนะไม่มีเพิ่ม damage ให้กับ skill Incarnate อย่างนี้ไม่มีนะครับผมนะมีแค่นี้เลยเนาะสำหรับไอ้ที่ลดต้านทานธาตุมืดเนี่ยสามารถเอาไป combo กับ skill A ของซินวี่ได้นะครับผมนะเดี๋ยวมันจะ combo ไงเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะ สำหรับ Sword Skill 3 skill หลักๆของซินวี่นะครับผมนะ skill แรกเนาะเป็น skill B นะครับผมนะ Late Backlash B นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะซินวี่จะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง 15%เป็นเวลา2 turn เนาะแล้วก็ damage นะครับผมนะจะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 15%เนาะถ้าศัตรูเนาะอยู่ในสถานะติด debuff ลดเกราะกายภาพอยู่นั่นเองเนาะแล้วก็จะ break skill ฝั่งตรงข้ามได้ 52.5% นะครับผมนะอันนี้คือ skill B skill แรกเนาะส่วน skill ที่ 2 เป็น skill A นะครับผมนะ Whirlpool Destruction A เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong ครับผมนะหลังจากนั้นเนาะ damage ของ skill A จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 15%เนาะถ้าศัตรูติด debuff ลดต้านทานธาตุอยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับผมนะว่าไอ้ Incarnate Skill เนี่ยมันลดต้านทานธาตุมืดลง 20%นะครับผมนะซึ่งมันสามารถเอามา combo กับ skill A ได้นะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าแรงมากๆสำหรับ skill A เนาะไหนจะไป combo กับดาบของซินวี่อีกนะครับผมนะที่เพิ่ม Attack อีก 9%เนาะแล้วก็เอาไป combo กับแหวนอีกโอ้โห combo หลายอย่างนะครับผมนะสำหรับ skill ต่อมาเนาะเป็น skill buff นะครับผมนะ skill สุดท้ายแล้วเนาะ Enhance Field นะครับผมนะก็จะเป็น Charge Gel and Protect and Field นะครับผมนะก็คือจะเป็นการเพิ่มชาร์จให้กับฝั่งเราตัวหนึ่ง 2.25 เท่าเป็นเวลา1 turn เนาะแล้วก็จะเพิ่มนะครับผมนะเกราะกายภาพให้กับฝั่งเราทุกตัว 15%เป็นเวลา3 turn เนาะแล้วก็จะบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีก 1 นะครับผมนะตามนี้เนาะสำหรับ skill buff เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันคือจะเอามาแบบว่าเพิ่มเกจ Recollection Field ธาตุมืดเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ skill หลักๆของซินวี่นะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาเนาะนอกเหนือจาก 4 สกิลหลักๆของซินวี่แล้วนะครับผมนะก็จะมีสกิลอื่นด้วยเนาะสำหรับสกิลแรกนะครับผมนะ Special Partner นั่นเองเนาะสำหรับ Special Partner ของซินวี่ก็คือจะเป็นอาซึนะนั่นเองนะครับผมนะซินวี่ตัวละครตัวนี้สามารถใช้ Active Link คู่กับอาซึนะได้ทุกตัวละครในเกมเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าใช้คู่กับอาซึนะธาตุมืดเนาะมันจะได้รับโบนัสทั้งหมด 2 ส่วนนะครับผมนะโบนัสส่วนแรกเนี่ยจะเป็นโบนัสส่วนของ Special Partner เนาะอีกส่วนหนึ่งจะเป็นโบนัสส่วนของ Element นะครับผมนะในส่วนของอาวุธเนี่ยจะไม่ได้รับเนาะเพราะว่ามันใช้อาวุธกันคนละแบบเนาะซินวี่ใช้ดาบอาซึนะใช้ rapier นะครับผมนะ สำหรับ Leader Skill ของซินวี่เนาะก็จะเป็นการเพิ่ม Attack 5% เนาะให้กับฝั่งเราทุกตัวที่เป็นตัวละครธาตุมืดเนาะแต่ว่าถ้าเป็น Member นะครับผมนะจะเพิ่ม Attack 1% ให้กับทีมธาตุมืดเราทุกตัวเลยเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับ Leader Skill แล้วก็ Member Skill แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมนะ Special Battle Skill เนาะก็จะมี Incarnate Combo นั่นเองเนาะก็คือสามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้เนาะแล้วก็จะมี Break Stack ด้วยนะครับผมนะทุกๆการใช้สกิล B ตอนเบรกบอสเนาะจะมี Break Stack บวกเพิ่มขึ้นมาอีก1 stack นะครับผมนะ แล้วก็จะมี Guard Break ด้วยนะครับผมนะเมื่อศัตรูติด Guard Break อยู่เนาะแล้วถ้าเราใช้ Incarnate Skill ตอนบอสติด Guard Break อยู่ damage ของ Incarnate Skill จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับสกิลหลักๆของซินวี่ทั้ง Sword Skill หลักๆ Incarnate Skill แล้วก็สกิลเสริมเนาะ สำหรับ rune นะครับผมนะ rune ของซินวี่เนาะก็จะเป็นการเพิ่มเบรก 10%เนาะเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุแสงแล้วก็เมื่อใช้สกิล B นะครับผมนะ rune ก็ประมาณนี้นะครับผมนะผมก็ไม่ได้แลกเพิ่มอะไรมาเนาะเพราะว่าคิดว่าอันเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับผมนะ สำหรับซินวี่ตัวละครตัวนี้เนาะถ้าใครแบบว่าไม่มี rune ตัวละครเนาะผมก็จะแนะนำเป็นสัก2เซตละกันเนาะเซตแรกจะเป็น2หมัด2 speed นะครับผมนะเซตสมดุลเลยเนาะอีกเซตหนึ่งนะครับผมนะเป็น3หมัด1 speed นะครับผมนะเนื่องจากว่าตัวละครซินวี่ตัวนี้ก็ speed เร็วอยู่แล้วเนาะเร็วอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับซินวี่เนาะโอเคสำหรับรายละเอียดตัวละครก็จะประมาณนี้นะครับผมนะโดยรวมเลยเนี่ยก็คือส่วนใหญ่สกิลของสวมใส่มันเนี่ยจะ combo กันหมดเนาะIncarnate Skill ควบคู่ไปกับสกิล A อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มี Enhance Field อีกนะครับผมนะก็คือเป็นสกิล buff นั่นแหละเนาะที่สามารถบวกเกรด Reconstruction Field ธาตุมืดได้นะครับผมนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของซินวี่กันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าตัวละครนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับผมนะ สำหรับด่านที่วันนี้ผมจะมารีวิวคุณหนูซินวี่นะครับผมนะก็จะเป็นอีเวนต์ล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะเอา Fast Cosmos นั่นเองนะครับผมนะเป็นบอสธาตุแสงนั่นเองเนาะสำหรับด่านที่วันนี้เราจะไปเนาะจะเป็นด่านที่4นะครับผมนะเจอบอสระดับ Very Hard นะครับผมนะบอสเลเวล120เนาะ สำหรับทีมที่ผมเอามาในวันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นทีมตามนี้เลยนะครับผมนะอาจจะไม่ใช่ธาตุมืดล้วนเนาะก็จะมี non element โผล่มาตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมนะเลนลี่เนาะสำหรับอลิสนะครับผมนะผมเอามาเป็นผู้นำทีมเนาะเอามาเบรกนะครับผมนะแล้วก็เอามาเพิ่ม Incarnate Skill ตอนเริ่มเกมเนาะส่วนอาซึนะเวดดิ้งนะครับผมนะอาซึนะเวดดิ้งเนี่ยผมเอามา Active Link คู่กับซินวี่แน่นอนเนาะหนึ่งเลยนะครับผมนะหลักๆเลยคือเอามา Active Link คู่กับซินวี่เนาะแล้วก็อย่างที่2นะครับผมนะเอามาเพิ่มคีเอามา heal นะครับผมนะอย่างที่ 3 คือเอามาเพิ่มเกจ Recollection Field ธาตุมืดเนาะแล้วก็ต่อมาสำหรับคิริโตะนะครับผมนะคิริโตะตัวเริ่มเกมเลยเนาะเอามาเบรกนะครับผมนะแน่นอนเลยเอามาเบรกแน่นอนเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวละครเก่าที่ถูก buff ความสามารถขึ้นมาเนาะแล้วก็เอามาเพิ่มเกจ Recollection Field นิดหนึ่งนะครับผมนะส่วนซินวี่ไม่ต้องอธิบายเยอะเป็นตัวละครรีวิวหลักของเราอยู่แล้วเนาะส่วนเลนลี่นะครับผมนะผมเอามาเพิ่ม Attack กับ Critical ให้ทั้งทีมเลยนะครับผมนะแล้วก็ตัวสุดท้ายอาซึนะธาตุมืดอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้เอามาลดเกาะกายภาพเฉยๆเลยนะครับผมนะสำหรับทีมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคมาลุยกันทุกคน คำราม กินปากมึงเหม็นมาก
敵のシーンを。
มา สำหรับ skill แรกเนาะของซินวี่ที่เราจะใช้กันนะครับผมนะก็จะเป็น skill B นั่นเองเนาะ Late Backlash B นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง 15% เป็นเวลา 2 turn เนาะแล้วก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill B อีก 15% เนาะถ้าศัตรูมี debuff ลดเกราะกายภาพอยู่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะ break skill ฝั่งตรงข้ามได้ 52.5% นะครับผมนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมนะสำหรับซินวี่เนาะมี break stack นะครับผมนะทุกๆการใช้ skill B ตอน break บอสเนาะจะบวก break stack เพิ่มขึ้นมาอีก1 stack นั่นเองนะครับผมนะตามนี้เนาะโอเคไป skill แรกลุย
強化するから。
เพิ่ม attack กับตัวเองก่อนแล้วก็ ไปฟันมัน โอเคอันนี้คือ skill แรกนะครับผมนะ ไป โอเคอลิสก็เบรก ไปอาซุนะเพิ่มเกจ field หน่อยจ้า
みんな強化するね。敵のシーンをゼロにするわよ。
โอเค บักโตไป เบรกต่อบักโต โอเคสำหรับ skill ต่อมาที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็น skill buff หรือว่า skill Enhance Field นั่นเองนะครับผมนะ Charge Yell and Protect and Field นะครับผมนะก็คือซิลวี่นะครับผมนะจะ buff charge ให้กับฝั่งเราตัวหนึ่ง 2.5 เท่าเป็นเวลา1 turn เนาะแล้วก็หลังจากนั้นจะ buff เกราะกายภาพให้กับฝั่งเราทุกตัว 15% เป็นเวลา3 turn เนาะแล้วก็จะบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีก 1 นั่นเองนะครับผมนะเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งจริงๆก็ไม่ต้อง buff ก็ได้นะแต่ก็ให้รู้ว่า buff นะครับผมนะ จริงๆหลักๆผมอยากได้แค่ไอ ในส่วนของไอเขาเรียกว่าอะไรนะเกจ Recollection Field ธาตุมืดเนาะประมาณนั้นเนาะมาต่อมาเดี๋ยวเราใช้เลนลี่กันต่อนะครับผมนะอย่างที่บอกว่าเลนลี่เนี่ยเอามาเพิ่ม Attack กับ Critical นะครับผมนะ ไป เฮ้ยจะหัว โอเค อาสุนะ แล้วก็ใช่ถูกแล้ว งงนิดนึงขออภัย ปักโต๊ะ ฮึบโอเค ยังจะติดครีอีกนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว buff จริงไม่ต้อง buff หรอกเนาะ <laughs> อย่างที่บอกว่าไม่ต้อง buff บัฟบัฟ บัฟบัฟ โอเคมา อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ขบวนการแล้วนะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill นั่นเองเนาะ อึ๊บโอเคเลนลี่เพิ่ม Attack กับ Quick Damage โอเคเท่ากับว่าตอนนี้ซินวี่เนาะจะมี Attack อยู่ที่ 30% นะครับผมแล้วก็ Crit Damage เนาะอยู่ที่อีก 30% เนาะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับ Incarnate Skill นะครับผมนะไม่ได้มีเพิ่ม Damage ไม่ได้มีอะไรเนาะโอเคมาเรียกอาซึนะตรงนี้ออกมาเพื่อลดเกาะกายภาพเนาะ
行くわよ。
มา
やあ
อย่าแทงมัน
やあ。
โอเค สำหรับ skill ต่อไปที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็น Incarnate Skill นั่นเองนะครับผมนะสำหรับซินวี่ตัวละครตัวนี้เนาะนอกจากมี Incarnate Skill แล้วก็มี Incarnate Combo ด้วยนะครับผมนะเมื่อเกรด Incarnate Skill เราเท่ากับ 200% หรือว่ามากกว่า 200% เนาะซินวี่จะสามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้นั่นเองเนาะซึ่งในคลิปนี้เราก็จะใช้ Incarnate Skill ร่วมกับอาซึนะนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill ของซินวี่นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะจะลดต้านทานธาตุมืดลง 20% เนาะเป็นเวลา1 turn นะครับผมนะตามนี้เนาะ Quick Beat Fang นะครับผมนะลุยกันเลยดีกว่าไป เห็นแอนิเมชันกันแบบเต็มๆฮึบ
行くわよ。そいつの相手は私だ。行くぞ。
ไม่ใส่หูแมวเข้ามาก่อน ไปแล้วจ้ากระโดดขึ้นฟ้า กระโดดลงมาฟัน 850,000เนาะถ้าเมื่อกี้ใครเห็นก็คือจะลดต้านทานธาตุมืดลง 20% เนาะ
見ていてください。
โอเค ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันสามารถเอาไป combo กับ skill A ได้นะครับผมนะ ไปอาซึนะก็ไปหลังจากไม่ได้เห็นกันมานานแล้วทุกคน
これまでずっと乗り越えてきたんだから。
อาซึนะ Wedding เนาะเลี่ยนครับผมนะเลี่ยน <laughs> เลี่ยนเหลือเกิน
そんなに見つめられたら照れちゃうよ。
นี่ โห มันจะนานไปไหนวะเนี่ย
はい。
นานมากนะสำหรับ Incarnate Skill ของอาซึนะ Wedding เนี่ยนานเหลือเกิน แต่ damage ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะทุกคน
君は私が守る。
โอเค
だから君は
เราเน้นที่ซินวี่เนาะ
私を守ってね。
โอเคไป
私に続け。ええ、続くわ。
แล้วก็สำหรับ
ええ、続くわ。
skill ต่อไปเนาะเป็น
ここが勝負。
skill A นะครับผมนะสำหรับ skill A ของซินวี่เนาะ Whirlpool Destruction นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong ครับผมนะหลังจากนั้นเนาะ damage ของ skill A จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก 15% เนาะถ้าศัตรูมี debuff ลดต้านทานธาตุนะครับผมนะซึ่งเมื่อกี้อย่างที่บอกว่า Incarnate Skill เราเนี่ยทำให้บอสเนี่ยติดลดต้านทานธาตุมืดลงนะครับผมนะโอเคเนาะไปลุย อาซูนะก็ skill A ไปเพราะว่าจะเอามา heal เนาะ ก็ ไปลดเกาะอีกรอบหนึ่งก็ได้ ไปแล้วฮึบแทง นี่ไง 770,000ยังกับ Incarnate Skill นะครับผมนะ ไปอันนี้เดี๋ยวขอเร่งเลยแล้วกันเนาะ ไปเพิ่ม Attack กับ cri ต่อ เลนลี่ไม่มีอะไรเลยเอามาเพิ่ม Attack กับ cri เฉยๆ ปึ๊บโอเค skill สุดท้ายแล้วนะครับผมนะที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็น Special Partner หรือว่า Active Link นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Special Partner ของซินวีเนาะก็จะเป็นอาซูนะนั่นเองนะครับผมนะก็คือซินวีเนาะจะสามารถใช้ Active Link คู่กับอาซูนะได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าใช้คู่กับอาซูนะธาตุมืดเนาะก็จะได้รับโบนัสทั้งหมด2ส่วนนะครับผมนะโบนัสส่วนแรกเนาะก็จะเป็นโบนัสส่วนของ Special Partner เนาะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโบนัสส่วนของ Element นั่นเองนะครับผมนะส่วนของ Weapon จะไม่ได้รับเนาะเพราะว่ามันใช้อาวุธกันคนละแบบนะครับผมนะ ไป แม่เรียบร้อยทำงานนะครับผมนะ ไป เซนวีปิดด้วย skill A ไป อาซูนะก็ skill A เช่นกันแต่เรามาดูแอนิเมชันตอน Active Link เนาะ ติด weak 200,000โอเค จ้า แล้วก็เพิ่ม cri แล้วก็ heal ไป Active Link ทำงานนี่โหซินวี่มีหูแมว โอเคไป บึ้ม 520,000นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับบอสนะครับผมนะ บอสมังกรแสง โอเค ก็จัดว่าเป็นตัวละครที่เอามาเสริมทีมธาตุมืดนะครับผมนะได้ดีเลยเนาะเมื่อกี้จะบอกธาตุดิน จัดว่าเป็นโอเคมากนะครับผมนะจัดว่าเป็นตัวละครที่โอเคเนาะเดี๋ยวไว้ อีก ID หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุยกันที่ ID รองID หลักนะครับผมนะหมื่นละล่าสุด ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับการรีวิวคุณหนูซินวี่ตัวละครตัวใหม่ของเกม Sword Art Online Unleashed Blading นั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวละคร ใหม่นะครับผมนะในกาชาใหม่เลยนะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับผมนะอันนี้ผมลองเล่นแบบว่าคร่าวๆให้ดูแล้วนะครับผมนะว่าตัวละครซินวี่มันเก่งด้านไหนอะไรยังไงนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังอยากได้ก็รอตู้ลองมันเข้ามานะครับผมนะตู้ Pick Up Rate ซินวี่เนาะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็เข้ามาแล้วนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนในการตัดสินใจนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวไว้คลิปในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะน่าจะเป็นคลิป Dragon Ball Dokkan Battle นะครับผมนะคลิปที่ดองเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะแล้วก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับผมนะไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงเนาะแล้วก็ส่วนของวันจันทร์เดี๋ยวดูอีกรอบนึงว่าจะเป็นคลิปของอะไรนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ